เป็น crewmate นะครับท่านผู้ชมฮะ ด่านอะไรเนี่ยด่านไม่คุ้นเคยเลย หมุนแป๊บสวย ด่านไม่ค่อยจะคุ้นเคย เอาละครับดาวน์โหลดก่อน รอบนี้เราต้องหาตัวฆาตกรให้เจอแต่ด่านนี้ผมจำได้นะ ด่านนี้วิ่งบ่อยผมจำด่านเอ้ยแล้วใครเขา ออกซิเจนโคตรไวเลยวะครับ ห้องไฟห้องกล้องอยู่ซ้ายมีคนอยู่ในห้องกล้องคนหนึ่ง โอเครู้เรื่อง มีคนไปสแกนโอเคสวย สแกนเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรารีบทำ quest เสร็จก่อนดีกว่านะครับ สามคนนี้เดินมาไม่ค่อยน่าสงสัยเท่าไหร่ <coughs> Communication ครับผมเดี๋ยวเราอัปโหลด รีบอัปโหลดให้ไวเลยครับเดี๋ยวจะโดนฆ่านะครับผม สวัสดี Headquarters สวยงามตามท้องเรื่อง ซิบิงคุณกำลังจะไปไหน คุณจะมาทำอะไรตรงนี้ ลากลงปรืดปรืด เฮ้ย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 
แจ้งเห็นโอปอฆ่าอีคิวเต็มเต็มตาเลย
อุ้ย อุกอาจขนาดนั้นเหรอพี่
เวฟแรกเลยเหรอ
คู่รัก
นี่มันคู่รักหักเหลี่ยมโหด
โอปอทำไมทำแบบนี้
เอาจริงครับผม
เยอะไปแบบวันนี้
ผมไม่คิดว่าใครตอนแรกผมคิดว่าผมคิดว่าเดียรองเดียวเลยนะ
พี่
ไม่ใช่พี่
ตัว
พี่กวางสแกนตัว
มีความเขาเดินไถตลอดทาง
เดินหาคิวทั้งแบบเลยเว้ยคิวหน่อยว่าหน่อยว่าจะฆ่ามัน
สรุปสรุปใช่เหรอ
หลงเลยเหรอแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูฆ่าคิวพี่
โอ้โห คิดคือคิด
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าขโมยตังโอปอ
ไม่
อย่างเงี้ยตลอดเลย
เมื่อกี้ยืนอยู่กันตั้งเยอะนึกว่าจะปลอดภัยอยู่ดีโดนหักคอทุกพัก
ไม่แล้วเมื่อกี้
แจ้งเลย
แม้ว่าจุ๊บแจงจะไม่เห็นโอปอนะพี่จะบอกว่าพี่ดูชีพจรอยู่อะโอปอมายืนแบบยืนอยู่ตรงหน้าประตูอะพี่แบบ โดนฆ่าปะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวดู
หมดแบบสิบสิบสิบไปเลยค่ะ
อุ้ยฆาตกรอีกคนนึงเหนื่อยหน่อยนะ
Crewmate กับรอบนี้ <coughs> โอ้ยน้ำลาย ผมจะเอามาไขกันเป็น quest แรกที่ต้องทำเนี่ยที่ทำให้เสร็จแล้วก็รีบไปซะ เราไปที่ห้อง electric ก่อนเลยนะครับผม electrical โอ้ยใครเขาปิดไฟเนาะไวยังเนาะ เปิดได้แล้ว ต้อง ดาวน์โหลดแล้วครับ รีบโหลดเร็ว ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับผมต่อไปก็ต้องเอาไปใส่ที่ห้อง commu ห้อง commu commu communication อัปโหลดกันครับผม หวังว่าจะไม่โดนฆ่าเร็วนะรอบนี้ ใครเขาปิดออกซิเจนวันนี้อย่าหาไวจัดเลย ไม่รู้ผมไม่สนใจ ใครจะปิดก็ปิดไปรอบนี้ผมจะรีบยิงปิ้วๆรีบทำ quest ได้เสร็จครับผมมันคือหน้าที่ของผมครับผม ต้องรีบทำครับผม เย่ เย่ เฮ้ยลูกนี้ยิงไม่ได้สวย โอเคออกซิเจนกลับมาเป็นปกติ ในทางฝั่งห้องของออฟฟิศนะครับผม เราก็ต้อง สแกน Yeah เฮ้ยนี่ทำไปทำมา quest จะเสร็จแล้วเนี่ย จริงนะ ใจร้าวมันทำอะไรตรงเนี้ย ใจร้าวมันทำอะไรตรงเนี้ยฮะ ใจร้าวมันทำอะไรตรงนี้วะ เพื่อทำอะไรตรงนี้เนี่ยไปแอบเดียนอะไรไปทำ quest โอ้ยไม่ โอ้ quest นี่ผมไม่ชอบเลย อ้าวเจอไวว่ะโอเคสวย ใครเขาไฟดับอีกแล้วเนี่ยเชื่อแล้วผมอยู่คนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเห็นหรือเปล่าคุณเห็นหรือเปล่าซีบิง คุณเห็นหรือเปล่า เยี่ยวตายคนแรกเลย
เฮ้ยทุกคน
เพิ่งเห็นกันอยู่ลัด
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีแก๊งโขดหินด้วยอ่ะ
ทุกคน แป้งนะไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะคือแป้งอยู่ในห้องฟูฟูแป้งเดินลงมาแล้วก็ทำ quest ดาวน์โหลดใช่ไหมและหลังจากนั้นน้องรันเดินตามแป้งลงมาแป้งเดินย้อนขึ้นไปแป้งเจอศพอีคิว ใน
ไม่ใช่ผมพี่ผมไม่เห็น
คือพี่แป้งอยู่ใกล้มากเมื่อกี้
ไม่รู้หนู
ตรงห้องฟูเลยที่มันที่มันต้องฟูฟูก่อนแล้วค่อยเข้าไปตรงห้องยาวๆขวามืออ่ะ
ห้องอาบน้ำใช่ไหมพี่
เออห้องอาบน้ำอ่ะ
ห้องอาบน้ำ
มันมีใครไปตรงนั้นบ้างวะ
ไอ้ใจเล้าไอ้ใจเล้าเป็น
ห้องตรงสแกน
ไอ้เวทโอ้ย เป็นวิญญาณล่องลอยอยู่ในอากาศ ไอ้ใจร้าว ใจร้าวเป็นกับน้องปรางนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองคนเนี่ยสองคนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลย กวางโดนซะแล้ว
อุ้ย เฮ้ย ตายสามไปเหรอ
หนูเจอศพสีดำ
ไม่ไม่ได้ตายสามพี่พี่ตายตายสองเพราะว่าพี่รันโดนโหวต
รันโดนโหวต
เฮ้ย
เดี๋ยวใครอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่ตรงไหนบ้าง พี่พี่โอปอเจอกับหนูพี่อย่าเพิ่งพูด
ไม่แต่ว่าแกอยู่คนเดียวในห้องไฟนะ
เอ้ยยังไงอ่ะ
อืมหนูอยู่ในนั้นนานแล้วนะ
แต่ว่าศพอะสีสีดำอะคือมาอยู่ก่อนเข้าไปในห้องไฟนะ
มันก่อนได้ไง
ก่อนดิก็มันอยู่ทางเดินเข้าไปในห้องไฟอะตรงกลางอะ
ปราง
แต่หนูไม่ได้มาจากตรงนั้นนะ
ใจแล้วฉันเชื่อใจแกได้ปะวะ
โอ้โหแน่นอนพี่ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
แป้งอย่าวิ่ง
หนูมาจากฝั่งซ้ายนะพี่
แล้วเมื่อกี้เนี้ยแล้วเมื่อกี้นะศพอะคืออยู่หน้าทางเข้าห้องไฟพอดี
แล้วแต่พี่เลยงั้นแล้วแต่พี่เลยพี่โหวตเลยอะ
แล้วเมื่อกี้เนี้ยก็แบบไม่ไม่มีใครมาห้องไฟสักคนเลย
ปางอย่าท้อแท้กับการแก้ตัว
เอาจริงๆหนูไม่ได้หนูไม่ได้ทำอะแล้วหนูพูดอะไรไปเดี๋ยวเจ้แม่งก็บอกว่าหนูทำอยู่ดีอะ
ไม่ไม่ปางครั้งนี้เจ้บอกเลยว่าเจ้เชื่อใจปางร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อว่าเป็นคนดีใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเราโหวตหนูรันออกไปแล้วและหนูรันบอกว่าปางเป็นหมายความว่าปางอ่ะไม่น่าเป็น
ตอนนี้ฆาตกรไปสอง
เออเออว่ะ
แต่ว่าล่าสุดอ่ะก็เห็นใจร้าวอยู่กับสีดำเหมือนกัน
อ่ะอันนี้
ไม่คู่กัน
แต่ว่า
ที่ไฟดับพอที่ไฟดับใช่ไหมผมอ่ะพอไฟดับผมวิ่งมาซ่อนตัวอยู่ตรงแถวห้องแอดมินผมไม่ได้ไปไม่ได้ไปซ่อนไฟไงผมแยกกันเดียรองมาแล้ว
บอกเลยว่าคนที่แป้งเชื่อใจที่สุดในนี้คือพี่กิตพี่กิตว่าใคร
ไม่รู้พี่พี่พี่นัวไปแล้ว
เชื่อใจพี่โอปอ
ไม่ใช่ฉันพูดถึงฉันเห็น
ไม่รู้ว่าหนู
แกฉันลืมบท
พี่แป้งเชื่อใจฆาตกรทั้งคู่เลยพูดจริง
เข้าใจเลย
อะไรอ่ะ
หนูว่าเราถูกหมดเลย
พี่โหวตปางอยู่
ใช่โอปอพี่โคตรลุ้นโอปอเลยแล้วพี่แป้งบอกว่าไม่พี่เชื่อใจปางและใจลาวแบบ
กับใจร้าว
ผมโดนนัว
ผมขอแต่งตั้งให้พี่แป้งเป็น third impostor ครับสุดยอดครับพี่แป้ง
พี่แป้งคือ impostor คนที่สามจริงอ่ะพี่แป้งพี่แป้งคือ impostor คนที่สามทุกคนตายเพราะพี่ไม่ใช่เพราะฆาตกรเลยว่าพี่เพราะพี่
จะไม่เชื่อใจ
ไม่ต้องพูดเลยคุณไม่ต้องพูดเลย
พูด
ไป
ร้อยล้าน
จริงๆว่าเมื่อกี้ถ้าโหวตอะก็โหวตโอปอเว้ย
ตามเมื่อกี้ตามเมื่อกี้พี่แป้งแบกมากเลย